สวัสดีค่ะ Knowledge of the Day วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจเรื่องความเท่าเทียมโดยประเด็นที่สำคัญนั่นก็คือ รูปร่าง เชื้อชาติ และเพศค่ะ
สังคมที่ดีเริ่มต้นจากการยอมรับความแตกต่างค่ะ การเคารพในรูปลักษณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีผิวขนาดหรือรูปร่าง
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เชื้อชาติ ทุกคนล้วนมีคุณค่า ไม่ว่าจะมีรากเหง้ามาจากไหน การตัดสินคนจากเชื้อชาติ เป็นอคติที่บ่อนทำลาย
เพศยังเป็นอีกหนึ่งมิติที่ควรได้รับความเท่าเทียมอย่างแท้จริงครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง หรือเพศอื่น ทุกเพศควรได้รับสิทธิและเท่าเทียมเท่ากัน ไม่ใช่ว่าถูกจำกัดโดยบทบาททางเพศ
การตระหนักว่ารูปลักษณ์ เชื้อชาติ และเพศ ไม่ควรเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิต คือก้าวแรกสู่สังคมที่เปิดกว้าง เราทุกคนมีส่วนสร้างการยอมรับและความเข้าใจ
เพราะความเท่าเทียมไม่ใช่แค่สิทธิ แต่คือการสร้างสรรค์สังคมที่ทุกคนสามารถเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
มาโอบรับความหลากหลาย และส่งเสริมความเท่าเทียมกันในทุกมิติกันนะคะ
Knowledge of the Day ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย